เอาละผมตอนนี้อยู่ใน SquidCraft ใน part ที่ 3 แล้วนะฮะ วันนี้ผมพา มาอีก 2 คนนะครับผม คือ Luckky กับลุงเบสนะครับ ลุงเบสเขาพูดตอนนี้ลุงเบสยังพูดไม่ได้อยู่นะครับผม ซึ่ง มันที่ผมไปดูระบบมานะก็คือลุงเบสลองเก็บส้มดูดิ เดี๋ยวผมจะพาลองไป craft น้ำส้มดูก่อนว่าที่ผมทำมันถูกหรือเปล่า
ขอน้ำส้มเยอะๆเลยอร่อย
มีกล่องบริจาคด้วยนะเนี่ย donation box ดูดิ
เวอร์ชันบอก
นี่ไงส้มเต็มเลยในลุงเบสเอาส้มนี่ไป
โอ้ ราสเบอร์รี่
เฮ้ยราสเบอร์รี่นี่มันนั่นได้ป่าวะ เนี่ย
มันคั้นยังไงวะพาไปคั้น
ลองราสเบอร์รี่ เดี๋ยวไป spawn ก่อนเดี๋ยวผมขอ emerald ไปแลกของก่อนเผื่อมีอะไรที่ต้องให้แลก
มาสปาละ
โอเค spawn โอเคครับ ลุงเบสมาทับ spawn เลยลุง โอเคลุงมาตรงนี้ ไอ NPC โง่ๆเนี่ยไอ มันชื่อว่าอะไรนะ NPC เนี่ยบ๊อบป่ะ
ลูนัสบ๊อบ
บ๊อบ
บ๊อบ
ถ้าผมจะไม่ผิดน่าจะไป Faris Island ไม่ก็ ไปฟาริสลองไป Faris Island หน่อยลุง ฟาริสไอแลนด์
โอ้
เนี่ยเราสามารถแลกของในพวก pumpkin seed อะไรพวกเนี้ย แลก cocoa bean ก็ได้ ดุกนี่ก็
เอาเล่นจุย
เอาของมาแลกได้ orange juice มันต้องไปเกาะเกาะหนึ่งอ่ะ มันเป็นเกาะเกาะหนึ่งที่มันเป็นเกาะสร้างวัตถุดิบอ่ะ
ไปทุกเกาะเลยแล้วกัน
น่าจะไม่ใช่เกาะเนี่ย เราไปเกาะอื่นนะลุงมานี่มานี่มาหาไอ้เจ้านี่ลูเชียนต่อ เราไปลอง Destiny ดู Destiny
เอามาไหนเนี่ย
Destiny TPA
เอา
อันนี้ป่ะเนี่ย
ทำมาผิดที่
Destiny Shop อ๋อ Destiny มันเอามาแลกของ อ๋อเป็นเกาะเอาไปแลกของไง Destiny โอเคครับงั้นลองไป
โอ้ยยังไม่ได้ไปเลยใจเย็น
มี Squid Town ด้วยป่ะ
ดิสนีย์ไอแลนด์
Squid อ๋อ Squid Town นั่นกลับที่เดิมมา
แล้วกลับยังไง
sapling ลองมา sapling หน่อยครับ sapling อะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยว
แซปปิ้งไอแลนด์
อ๋ออันนี้มันเอาไว้แลกพวกต้นไม้ว่าเราจะมีต้นอะไรให้แลกบ้าง
ชอบชอบชอบไลเลยเซิร์ฟนี้
อ๋อ Sapling Island เดี๋ยวลอง ทำแอร์ก็ได้
นี่ไอ้แบ็คไอ้นี่ป่ะเบอร์เกอรี่ไอแลนด์
เบเกอรี่มันนั้นไม่ใช่เหรอ
เบเกอรี่ไอแลนด์
นะ มี Bakery Island ด้วย
นี่ไงนี่ไงใช่นี่
นี่ไง juicer
Juicer อ๋อ อ๋อระบบนี้
อ๋อ
ชัดเจนเลยว่ากูเคยเล่นแล้ว
โอเค
โน
คือเราต้องทำอะไรบ้างนะ
อ๋อนี่ไงมีต้นไม้แรก เฮ้ยมีไอศครีมด้วย ป๊อปคอร์น
นะฮะ
chicken sandwich
โอ้
pumpkin bread ขนมปัง
เอาให้รอลุงเบสมาตรงกดไอ้ตรงนั้นนะฮะมา ไอ้เจ้า Bakery Island นะลุง
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ครับลุงโอเค ลุงมีนะลุงมีส้มอยู่ใช่ป่ะแต่ผมไม่มี emerald ว่ะเดี๋ยวผมน่าจะต้องกลับไปเอา emerald ที่เกาะก่อนน้ำนึง ขอไปเอา emerald มาเพิ่มก่อน เพราะว่ามันต้องไปเอา emerald มาแลกของครับ โอเค
อะไรเบเกอรี่ อ๋อ juicery
emerald น่าจะมีแค่นี้วะ
อ๋อ
ก
ฮะต้องซื้อด้วยเหรอของพวกเนี้ยโอ้โหมีการซื้อด้วย
็ ใช่เพื่อน
มันมีเงินไหม มันนี่ศูนย์คอย
อยากจะนั่นน่ะอยากจะ เอาไอ้เจ้า โอเค เดี๋ยวผมกลับไปแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ spawn
เฮ้ยข้างบนนี้มีนี่ด้วย
โอเคผมมาเบเกอรี่ละ
ที่แลกสลามกับหนังสือด้วย ทางข้างบนมีที่แลกกระดาษนั่นแหละสลามกับหนังสือด้วย
โอเคครับ แรกอะไร ตารางการหนังสือ What the fuck
อืม อยู่ภูเขาโน่นเนี่ย
รู้สึกว่ามันแลก lava bucket ด้วยเนี่ยส่วน lava bucket นี่ก็ น่าจะเอาไปทำไอ้นั่นน่ะ
ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยกี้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  เดี๋ยวพาลุงเบกกลับไปสร้างเจ้าตัวนั้นดีกว่า สร้างเพื่อนผม หนึ่งอันนี้ลุงเบสต้องใช้มาล่อในการแบบแลกแบบพวกเงินหน่วยเงินแล้วพวกเนี้ยพี่เนี่ยลุง
โอ้โห
ข้างหลังเนี่ย
64อัน
นั่นแหละ
เอามาจากไหนเนี่ยฮะ
กูก็ขุดเอาดิ
ขุดได้64อัน fortune นะ
ใช่แล้วเพื่อน
แล้ว fortune จากไหน
ไม่ได้64อันกูขุดไปทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็มีคนให้มาเพิ่มด้วย มีต้นแครนเบอร์รี่ต้นแอปเปิล โอเคเดี๋ยวผมกลับถ้าไปเอสกลับเลยลง จะได้ ไป สร้างพวกเกาะเพิ่ม
มาปุ๊บก็มืดปั๊บ
มาปุ๊บก็มืดปั๊บ
บ้านมึงรวยนะต้องโลแล้วไปโยนทิ้งมา
What the fuck
<laughs> มี Omega Book Omega Book คืออะไรวะ
ไอ้แป๊บนึงอันนี้มันต้องทำอย่างนี้ป่ะ
ของ YT ป่ะเนี่ยอันเนี้ยของ YT ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ของพวกยศเติม เครื่องคั้นน้ำผลไม้ถ้าผมจำไม่ผิดก็ทำอย่างนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็นี่ป่ะ
ใช่แล้วก็ผลไม้ไปใส่
เออล่ะ
ตรง dispenser
ทำ dispenser อย่างเงี้ย
แล้วก็ออกมา เอ๊ะมันต้องใส่อันนึงไหมจำไม่ผิด
แต่หนึ่งอะ
อือชิบ ไอ้มันต้องมีวิธี craft สิ
The heck เราต้องเอาขวดแก้วเปล่าขวดแก้ว
คือขวดแก้ว
งั้นยังไงมีแก้วอยู่มีแก้วอยู่ เดี๋ยวผมลองทำขวดแก้วดูกันเผื่อมันจะได้ เอาขวดแก้วมาทำไงนะ
ใส่ข้างล่างแล้วก็ใส่ไปแล้วก็ออกมา ใช่ปะทำไม่ได้ปะ
ยังไม่ได้อยู่อ่ะ
อ๋อต้อง กดดิกด กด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  โอ้
ก็ยังไม่ได้นะ
ต้องมีวิธีดิเดี๋ยวอ๋อรู้แล้วรู้แล้วทำยังไงทำ
ทำไงทำไง
นี่เอาผลไม้ใส่แล้วก็กดตรงนี้นี่กดตรงนี้ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นน้ำละ
เฮ้ยเฮ้ย
กดตรงเนี้ยไปเรื่อย ก็จะกลายเป็นน้ำแล้ว
อ๋อ
เนี่ยไม่เฟี้ยวเฟี้ยว นะแล้วก็เก็บมาดื่มได้ เอาออกมาเถิดทาม <laughs> แม่งเต็มตัวคุณแล้วนะทาม
ขอลองราสเบอร์รี่หน่อยราสเบอร์รี่
ได้น้ำราสเบอร์รี่ป่ะ
ใช่เหรอ ราสเบอร์รี่
นี่ไง 30
ลุงเอาไปเลย อะไรก็ได้ครับ โอเค แล้วไอ้สร้างขนมปังอะสร้างเบเกอรี่เบเกอรี่ทำไง
ลง เอาไปลง
มันนึงเดี๋ยวผมขอปลูก pumpkin กัน ผมจะสร้างบ๊อบ
เบเกอรี่ใช้งานไง dispenser กับอะไรอะ
เอ้ยคุ้นๆนั่นเนี่ย
โตครับ
ไอ้คำที่คุณพูดเมื่อกี้มันคุ้นๆเนี่ย เบเกอรี่ใช้งานยังไงแล้วมีคำตอบด้วยคุณ
อ่า เบเกอรี่ใช้งานยังไงเรามีคำตอบให้คุณเพียงคุณโทรมาหน้าเบอร์นี้ภายใน5 นาที
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรารับ
ไอตอนนั้นอะ
<laughs> เรามีส่วนลด
จำตอน USC ได้ไหมไอ USC ตอนแรกๆที่ยังไม่มีใครรู้เรื่อง
โอ้
USC แล้วพี่โนเขาไปพูดอะ เบเกอรี่คืออะไร
ไม่รู้จัก
แล้วมีคำตอบให้คุณ
เรามีคำตอบให้คุณ
โอเค อยากลองไปทัวร์เกาะพี่แม็กวะ
อ๋อนี่ไงมี lemon juice ด้วย แบล็คเบอร์รี่เอ้ยเออโอ้ขอบคุณ
แล้วหนึ่งเดี๋ยวผมขอไปตรวจหาวิธีการทำนั่นก่อนครับ
คนให้ดาบเพชรมานะ ทำอะไรทำ
ไอทำไอ้นั่นอะไอเครื่องนวดเครื่องทำขนม
อุ้ย ก็นั่นไงไอ้นายเอา dispenser ไว้ข้างล่างโต๊ะ craft ไว้ข้างบน
เออวะใช่ใช่ใช่ dispenser ไปข้างล่างตัวเขาไปข้างบน
ข้างล่างอยู่ข้างบน <laughs> dispenser พอปะ โต๊ะ craft ฟาง
อย่างเงี้ยแล้วก็ทำไง
แล้วก็ใส่ pumpkin เข้าไป
แต่ก็ไม่มี pumpkin
เอาลองใส่ส้มไปแล้วลองกด คุณต้องรู้สูตรในการที่จะทำอาหาร
The fact
มันต้องมีสูตรด้วยถ้าอยากรู้อะไรกดที่โต๊ะคราฟเลยกดที่ข้างบนเนี่ยมันจะมีบอก ว่ามันต้องใส่อะไรลงไป
มันไม่มีบอกว่ะ
ลองใส่แครอทไปว่าทำได้เลย ต้องคราฟยังไงอะจำไม่ได้ ไปดูดิมันไม่มีวิธีสอน
ที่แน่คือเราทำน้ำส้มได้เต็มที่อะเพราะว่าส้มเรามีเยอะมากอะนะ
โอ้ติดฟักติดฟัก ใช้ macro ดิบู ทางเอานั่นดิเอาอะไรอะ hopper วางไว้ข้างล่างแล้วก็เอากล่องใส่อะทามแล้วก็กดรัวๆเลยโอ้โห
เอาปะล่ะ
เอาเดียวเลยที่คราฟมา
แต่กลัวมันจะดูดส้มไปด้วยดิ
นี่ไม่เป็นไรใส่ใหม่ได้
เออวะ เดี๋ยวต้องทดสอบแล้ว
ถ้ามันได้นี่จะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก Amazing
อืมแล้ว hopper นี่ค้ามไงนะ
เปิดกล่องกลางเหล็กห้า
กู ขอโทษกูลืมทุกอย่างหมดแล้วอะ
มึงลืมทุกอย่างในสมอง
ใช่คือกลัวไปเล่นกับพวกมินิเกมแบบ PVP มากเกินไป
เนี่ยเอาเนี่ยออกมาก็ได้เนี่ยอันเนี้ย
จนกูลืมทุกอย่าง
ไม่ต้องคราฟใหม่หรอกเอาเนี้ยออกมา
เออ
จบ
แล้วกล่องก็กล่องนี้ นี่มันกล่องเก็บต้นไม้ไหมเหรอ
เอ๊ะต้องย้ายนี้ออกมาทางเอ้ยมันไม่มีซิลท็อตจะย้ายยังไง
อย่างงี้ป่ะ เอา
อ่ะ
เนี่ย
มันก็จมน้ำสิ <laughs> ก็ต้องขุดใหม่ออกหมดเลย มัน
โทษทีพอดีบ้านกูรวยบ้านกูรวยกระจก
รวยกระจก
is นี่ไง
มันกระจกหายหมดเลยจบเลย ทางกล่องนะ โอ้โหทำสูงไหมทำ ดูก็รู้นี่ไหมครับตัวมันเตี้ย
อย่างนี้เนี่ยแล้วก็อย่างนี้ <laughs> ก็ ความพย
ไม่ยุ่งยากชิบหายอ่ะกระจก
ความพยายามกูสูงเลยแล้วเวลาเราจะค้านนี่ค้านไงวะ
อ่ะ ฮะทางมึงต้องใส่ส้มไปนะเดี๋ยวคอยกดข้างบน
หนึ่งเองลองใส่ส้มดิ
มันก็หล่น
ส้มก็หมดส้มก็หมด
นี่ทางกดได้รัวๆเลยเนี่ย
เออว่ะ
อ๋อ
กล่องเต็ม
กล่องเต็ม กล่องหนึ่งขั้นเต็ม
ส้มหมดส้มหมด
กล่องหนึ่งขั้นเต็ม
โอเค
ได้โคตรมันเลย
โอ้กล่องเต็มได้ลุงสุดยอดมากเอาแล้วใครเอาส้มมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย โอเคก็
ขนาดมันไหลไม่ทันนะทามกล่องก็เต็มแล้วกดอีกกดอีกเต็ม
กล่องเต็มแล้ว
<laughs> เอาไปขาย
ตอนนี้ได้กล่องน้ำส้มมาแล้วครับสุดยอดไปเลย
กำไร อ๋อเดี๋ยว
เป็นไงสุดยอดไปละ
ไอติมทำไง
ไอติมทำไง
อ๋อระบบเรานี่สุดยอด
นี่ไอติมทำยังไง นี่ไงตอบ
พาสามคนไป
พาคนไปตีสาม
ทำไอติมได้ เฮ้ยโหทำดูมอน
อะไรนะ โอ้โห ใครจะไปบวก
ใครจะไปบวกตายหาสิครับ
มาเดี๋ยวผมเป็นผู้กล้าเอง ผมบอกเลยว่ามอนแค่นี้นี่สบายแบบบือสบายสบายสบาย
โหทามอ่ะมึงตายหาแล้ว creeper อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ของไม่ตกใช่ป่ะโอเค
มันตายกันหมดละ
จะได้ไม่เท่าไหร่ถ้าของตกไม่มีปัญหา
เดี๋ยว มึงดูข้างบนดิมีคนจะ ทำนั่นด้วยอ่ะ
ไหน
ไอ creeper
Creeper Tower นะ
tower
นี่พาใครมาเล่นเนี่ย
ไอทีมนิคาซิโอไง
อ๋อ
อยากไปดูก่อนเนี่ยพี่แน็กว่ะแน็กมาเช่
มันต้องอะไรนะ IS Top ใช่ป่ะ แล้วก็ ISTP
เขาปิดเกาะไว้ว่ะไปหาเกาะเขาไม่ได้
เนาะ มันต้อง IS Go เว้ย IS Go แล้วตามด้วยชื่อที่เราจะไป เฮ้ย creeper มาจากไหนข้างใน
ใช่ ไม่ได้ว่ะ
โอ้โห ฝนตกแรงมากทาม
มันตกทีนี่แบบเลือดได้กระฉูดแบบน้องเนี่ยแล้วนั่นมา Herobrine โผล่ปุ๊บปุ๊บโผล่มาประกอบกูว่า
ได้ shader แล้วสมจริงนะ
แหลกไหม ไม่แหลกนะ
ไม่เหลือ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้โห เสียงรัวๆจังหวะนี้
มันแหลกสุดยอดมาก เซิร์ฟค้างอ่ะเฮ้ยกูเจอ Herobrine ว่ะ
ไหนระบาย
เมื่อกี้กูเจอจริงๆ Herobrine มันโผล่มา
แอดเขาไอ้ด้านนะดิแอดเขาแกล้งมึงอะเดทาม
กูเจอ Herobrine
แอดเขาแกล้งมึงไปทำเป็น bug in นั่นไง
นั่นไง Herobrine โผล่มาอีกแล้ว
ระบาย
เห็นไหม กูบอกแล้วกูเจอ Herobrine เชื่อกูยัง
มันเป็น bug in มันก็หลอกหลอนคนไปทั่วแหละ
เซิร์ฟยังไม่ใช่โคโลก็แหลกเป็นธรรมดา เฮ้ย พาลุงเบสมานี่เปล่า
แต่มันก็ลื่นอ่ะ
เดี๋ยวผมหาเกาะให้ลุงเบสกันเดี๋ยวผมจะพาลุงเบสไปตีมอนดีกว่า
ดีมอน
เออใช่โอเคทับ spawn เลยลุง
ทำหยุดอ่านยังไงยังไม่หยุดใช่ไหม
ยัง
อัพยาว ไม่เป็นไรเว้ย เด็กกาก
นี่ครับลุง มาตัวลุงคนนี้คนเดิมเนี่ย
อะไรลุงลูนิส
ลุงบ๊อบ แล้วก็ไป Arena Dojo
โดโจ
แล้วก็ join Arena
มันก็ นี่ป่ะ จอยอารีนา
ใช่
แล้วก็อะไรคลิกไลท์ซีคลาส สายในแล้วไงต่อ
ก็รอคน
อ๋อมันในนั้นมันมีเกมที่มันตีมอนป่ะ
ใช่ใช่
คลิกนี่เพื่ออะไรเพื่อเริ่มคลิกไป คลิกไปทางคลิกตรงบล็อก ลงคลิก บนนะ Arena Dojo
ลงประกาศเหมือนเกมแล็กสมัยก่อนเลยที่แบบเล่นเกมออนไลน์แล้วนอนในเลิก
<laughs>
แล้วก็ประกาศหาคนลงดันครับ
หาคนมาเล่นครับหาคนลงดันหาคนช่วยลงดันนะ
หาคนลงดันครับ
มันสมัยก่อนรอด้วย คาร์ดอะไรเมกานี่แบบ แสดงว่า YouTube มันเท่ากับยศเมกาเลย
โอเมก้า
เมกายศสูงสุดปะ
ใช่
โอ้ยคุ้มคุ้ม